ดีแก่บุคคลผู้รักษาศีลให้มีความสุขวัฒนาก้าวหน้าในหน้าที่การงาน รวมความว่าการรักษาศีลก่อให้เกิดอานิสงส์สามประการคือ หนึ่ง ทำให้ชีวิตดำเนินไปในทิศทางที่ดี สอง ทำให้โภคทรัพย์สมบัติ สาม ทำให้จิตใจมีความเยือกเย็น อานิสงส์ศีลข้อหนึ่ง อานิสงส์ข้อหนึ่งคือทำให้ชีวิตดำเนินไปในทิศทางที่ดีหมายความว่าผู้รักษาศีลมีชีวิตประกอบด้วยคุณธรรมมีคุณภาพที่ดีซึ่งหมายถึงการดำรงวิถีชีวิตอยู่ด้วยความสุขสดชื่นไม่มีความทุกข์เดือดร้อนครองชีพอยู่ได้ด้วยความปลอดภัยและเป็นแบบอย่างที่ดีควรที่ชนทั้งหลายจะได้ปฏิบัติตามอานิสงส์ศีลข้อสอง คือทำให้โภคทรัพย์สมบูรณ์หมายความว่าผู้มีศีลสามารถบริหารงานและทรัพย์สินให้ดำเนินไปด้วยความสอดคล้องและสมดุลกับรายได้ รายจ่ายมีฐานะทางเศรษฐกิจที่พอเพียงเลี้ยงชีพอยู่ได้ด้วยความสุขสร้างสถาบันครอบครัวให้มีความมั่นคงซึ่งถือว่าเป็นการเสริมสร้างคุณค่าให้แก่ชีวิตของตนเองและปราศจากอันตรายทั้งหลายอานิสงส์ข้อสามคือทำให้จิตใจมีความเยือกเย็นหมายความว่าศีลที่รักษาดีแล้วอำนวยผลให้ผู้ที่รักษาศีลมีความสงบเยือกเย็นผ่องใสสบายใจเป็นอย่างยิ่งลดอุณหภูมิแห่งความร้อนทางจิตใจได้เป็นอย่างยิ่ง เพราะเหตุว่าความโลภโกรธหลงเป็นอารมณ์ที่ทำให้จิตใจมีความเร่าร้อนกระวนกระวายและเป็นทุกข์ ไม่มีความสบายจิตดังนั้นผู้ปฏิบัติรักษาศีลอยู่เป็นนิจย่อมก่อให้เกิดเมตตาจิตคิดบูรณาการในทางสร้างสรรค์ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นแล้วก็สามารถบรรเทาความร้อนใจนั้นได้รวมความว่าศีลนั้นเป็นพื้นฐานทางจริยธรรมที่จะก้าวไปสู่การประพฤติธรรมที่สูงขึ้นไปด้วยเหตุนี้ศีลห้าตามที่ได้กล่าวมาจึงเป็นข้อปฏิบัติที่มีคุณค่าสำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่อำนวยผลประโยชน์สูงสุดคือดับทุกข์ให้สิ้นไปบรรลุถึงพระนิพพานสมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นบทอุเทนเบื้องต้นว่าสีเลนะสุคติงยันติเป็นอาทิตย์ซึ่งแปลเป็นใจความว่าบุคคลจะถึงสุคติโลกสวรรค์ได้เพราะศีลมีความมั่นคงสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติก็เพราะศีลและบรรลุถึงพระนิพพานเพราะศีลฉะนั้นบุคคลควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ดังนี้ท่านสาธุชนทั้งหลายควรจะได้ปฏิบัติรักษาศีลให้บริสุทธิ์สมบูรณ์ตามแล้ว ตามหลักแห่งบทบัญญัติและได้รับอานิสงส์ผลประโยชน์ตามที่ได้วิสัชนามา เทศนาปริสายเนในการที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วจงดลบันดาลอภิบาลท่าน สาธุชนทั้งหลายให้ประจากโลกโลคาพาธภัยพิบัติอุปัทวันอันตรายทั้งหลายและจงวิวัฒนาการด้วยจตุพิธพรทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะพละปฏิทานธรรมสารสมบัติประสงค์สิ่งใดอันเป็นไปด้วยความชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงสมเร็จสมความปรารถนาทุกประการเทอญแสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ บัดนี้พระคุณเจ้าได้แสดงพระธรรมเทศนาจบลงแล้วขอเชิญท่านสาธุชนได้กล่าวคำสาธุการพร้อมกันอีกครั้งนะครับ อันธรรมยังสาธุการังกะโรมาเซ สาธุ สาธุ สา ธุอันธรรมยัง